បាទនេះកន្លែងហ្នឹងឯងដែលគេមិនលក់បាយតំណឹមក្នុងមិនអាំងឲ្យខ្ញុំបងប្អូនបាទហ្នឹងហើយអាតាមួយហ្នឹងឯងបាទហ្នឹងហើយកន្លែងហ្នឹងឯងគេដឹងថាយើងខ្មែរគេអត់លក់ឲ្យទេហើយមិនថាខ្ញុំមិនថាអ្នកណាទេឲ្យតែដឹងថាប្រជាជនខ្មែរគេអត់លក់ឲ្យបណ្ដោយបងប្អូននិយាយមែន។
โอ้แรงงานเขมรถึงกับเซ็งเลยนะครับอุตส่าห์อยากกินหมูปิ้งที่ประเทศไทยสุดท้ายเจอพ่อค้าคนไทยบอกว่ากูไม่ขายให้เขมรถึงกับต้องโพสต์ประจานกันเลยทีเดียวนะครับให้คนเขมรรู้ตัวว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยเขาไม่เห็นคุณค่าของเราแล้วขนาดแค่ร้านหมูปิ้งเขายังไม่อยากจะขายให้กับเราแน่นี่แสดงว่าคงจะหิวโซนะครับถึงได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟกันเลยทีเดียวก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากแต่เรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยแลนด์คือย้อนกลับไปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับมันมีแรงงานเขมรคนหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าเขาชื่ออะไรเอาเป็นว่าน่าจะขอเรียกเขาว่านายปรำก็แล้วกันโดยนายปรำคนนี้นะครับเท่าที่น่าทราบเนี่ยแกเป็นแรงงานกัมพูเชียที่เดินทางเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยซึ่งก็น่าจะอยู่ที่จังหวัดยโสธรเพราะอยู่ดีๆเนี่ยแกก็ได้มีการโพสต์คลิปที่แกเนี่ยกำลังโมโหเป็นฟืนเป็นไฟเพราะว่าแกเนี่ยไปขอซื้อหมูปิ้งจากร้านขายหมูปิ้งในประเทศไทยร้านหนึ่งนะครับที่มีชื่อร้านว่าหมูปิ้งยโสธรก็ขอโปรโมทร้านให้นะแกหน่อยก็แล้วกันไม่แน่ใจว่าจะอยู่ยโสธรตามคลิปหรือเปล่าหรือถ้าใครทราบว่าร้านแกอยู่ที่ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยแล้วก็รบกวนอุดหนุนร้านหมูปิ้งร้านนี้หน่อยกันละกันนะคือเรื่องมันเกิดว่าคนเขมรคนนี้นะครับรู้สึกว่าจะไปขอซื้อหมูปิ้งที่ร้านนี้ซึ่งดูจากในคลิปเนี่ยก็น่ากินเหมือนกันนะเพียงแต่นายปรำคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนขายหมูปิ้งไม่ขายกับคนเขมรนะครับแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็ขายให้ตามปกติเรื่องมันก็จะมีประมาณนี้แหละแต่ประเด็นที่มันดราม่าหลังจากนั้นรู้สึกว่าแรงงานเขมรคนนี้เนี่ยแกไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับสงสัยแกคงคิดว่าแกเป็นเจ้าของประเทศละมั้งแกมีการถ่ายคลิปประจานแล้วก็ว่าคนไทยคนนี้เนี่ยไม่ยอมขายหมูปิ้งให้กับแรงงานเขมรนะครับแสดงว่าเขาเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของเราแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องอุดหนุนสินค้าของประเทศไทยอีกต่อไปเพราะขนาดเราเข้ามาช่วยเขาสร้างบ้านสร้างเมืองเข้ามาสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยแต่พวกคนไทยเหล่านี้กลับดูถูกเหยียดหยามคนเขมรเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่อยากขายให้กับเราเราก็ไม่ต้องซื้อสินค้าของพวกเขาซึ่งหลังจากที่คนเขมรคนนี้เขาได้โพสต์คลิปไปแค่แป๊บเดียวนะครับพวกอินฟูเขมรในกัมพูชาก็เข้ามาดูคลิปแล้วก็เอาไปแชร์ต่อกันให้พลึบแล้วพวกเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าแป๊บเดียวเนี่ยคอมเมนต์ปาไปหลักพันคอมเมนต์เลยนะแต่หลักๆพวกเขาก็จะเรียกร้องให้แรงงานเขมรที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยกลับประเทศพวกเขาไปให้หมดแม่แล้วที่พวกขอทานเขมรเนี่ยทำไมไม่เรียกกลับไปสักทีวะก็คือพวกเขาไม่ต้องการให้แรงงานกัมพูชาเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างความเจริญให้กับประเทศไทยเพราะพวกเขามันน่ามันโหนกมากๆว่าถ้าหากไม่มีแรงงานกัมพูชาประเทศไทยก็จะเดินหน้าต่อไปไม่ได้เพราะเขมรเรานี่แหละที่เป็นเบื้องหลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยและเช่นเดียวกันปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยส่งสินค้ามาขายที่กัมพูชามากกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยรับสินค้าจากกัมพูชาเข้าไปในประเทศแค่หลักร้อยล้านดอลลาร์เท่านั้นนะครับพวกเขาก็เลยมั่นใจว่าถ้าพวกเขาแบนสินค้าจากประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเศรษฐกิจก็จะพังทลายในทันทีเพราะกัมพูชาเป็นผู้ค้าเบอร์ต้นๆของประเทศไทยโอ้โหนี่แสดงว่าคนเขมรเขาไม่เคยมาดูสิ่งที่ประเทศไทยส่งออกไปนอกประเทศเลยนะครับ ปีนึงเนี่ยรู้สึกว่าประเทศไทยจะส่งของออกไปที่กัมพูชาเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองเท่านั้น ส่วนอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นประเทศอื่นๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เริ่มทราบว่ามีร้านค้าในประเทศไทยเนี่ยแบนพวกเขาแล้วนะครับ พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าพวกเขาคงจะเกลียดเราที่เรากำลังจะได้ที่ดินของเรากลับคืนมา หลังจากที่โดนพวกเขานั้นยึดไปเป็นของตัวเองหลายปี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชายคนนี้จะทำให้ประเทศไทยนั้นถูกแบนจากกัมพูชา คิดดูถ้าหากเราไม่ซื้อสินค้าของประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาไม่ขายให้กับเราเราก็ไม่ต้องไปอุดหนุนเขา เงินของเราเราจะซื้อกินที่ไหนก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเขาไม่ต้อนรับเราเราก็ควรที่จะเดินทางกลับมาทำงานที่บ้าน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยประกาศตัวเองว่าเป็นประเทศที่เคารพสิทธิมนุษยชน นี่ชัดเจนเลยพวกเขายังคงเป็นประเทศที่ดูถูกและเหยียดหยามประเทศเพื่อนบ้านอยู่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาไม่ขายให้กับเราเราก็ไม่ต้องไปแสดงให้เขาเห็นว่าเรานั้นโมโหเขาแค่ไหน ไม่งั้นพวกเขาก็จะสะใจที่เห็นเราหิวและทนทุกข์ทรมาน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาทำแบบนี้เพื่อกดดันให้เรานั้นออกจากประเทศเขา เพราะฉะนั้นถ้ามีคนไทยมาขายของในกัมพูชา เราก็ต้องไม่ซื้อไม่อุดหนุนและกดดันให้เขานั้นออกจากประเทศเราเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าซื้อเขาโดยเด็ดขาด ไม่งั้นเขาจะได้ใจและหาว่าเรานั้นไม่มีทางเลือก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าไปอุดหนุนพวกเขาการทำแบบนี้มันยิ่งทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยนั้น มันจะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือพวกคนหัวรุนแรงอย่างที่สมเด็จฮุนเซนเราบอก มันจะมีพวกคนหัวรุนแรงของประเทศไทยบางกลุ่มที่ต้องการขับไล่เขมรออกจากประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ต้องไปสนใจ เรามีเงินเราจะไปซื้ออาหารที่ไหนก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละนิสัยของประเทศไทย แตกต่างจากคนเขมรที่รู้สึกยินดีทุกครั้งที่ได้เห็นต่างชาตินั้นมาเที่ยวที่กัมพูชา คนเขมรนั้นอ่อนน้อมให้กับต่างชาติ แต่ดูสิ่งที่คนไทยทำกับเราสิ เขาเหยียบย่ำเขมรทุกครั้งถ้าเขารู้ว่าเราเป็นเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาคงคิดว่าเขาเป็นคนขายหมูปิ้งคนเดียวในประเทศไทยหรือไง ร้านหมูปิ้งมีตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าคุณไม่ขายเราก็ไม่ต้องไปซื้อไปอุดหนุน แต่จริงๆก็ไม่ควรไปถ่ายเขาแบบนั้น เพราะมันจะเสี่ยงมากๆ ระวังอาจจะเกิดอันตรายกับตัวคุณเอง อย่าลืมว่าตอนนี้คุณก็อยู่ที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราควรที่จะกลับมาทำงานที่บ้านของเราได้แล้ว ตอนนี้ประเทศของเราเจริญไม่เหมือนสมัยก่อน ไม่ต้องอยู่ให้เขานั้นดูถูกอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าไม่ขายแล้วจะมาเปิดร้านทำไม คุณกำลังปิดประตูรับเงินจากลูกค้าชาวเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านั่นเป็นการกระทำที่งี่เง่ามากๆ มันจะดูถูกคนเขมรมากเกินไปแล้ว ถ้าคนเขมรทั้งประเทศไทยร่วมมือกันไม่ซื้อของในประเทศไทย พวกคุณจะสูญเสียรายได้มากขนาดไหน อ่ะ เดี๋ยวนะ มึงอยู่ประเทศไทยแล้วมึงจะไม่ซื้อของไทยแล้วจะอยู่กันยังไงครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ประเทศไทย คุณไม่ควรที่จะโพสต์คลิปอะไรแบบนี้ มันอาจจะสร้างความเกลียดชังให้กับคนไทยอีกหลายคน ยังมีแรงงานเขมรอีกหลายคนที่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย อย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ต้องไปสนใจ เรามีเงินซื้อสักอย่าง ร้านนี้ไม่ขายเราก็ไปซื้อร้านอื่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเป็นแรงงานกัมพูชาที่ทำงานอยู่ที่ประเทศไทย ไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยกับคนกัมพูชาจะต้องทะเลาะกันด้วย เรื่องการเมืองมันก็ส่วนของเรื่องการเมือง เรื่องทหารก็ส่วนของทหาร ส่วนเรื่องแรงงานมันก็อีกส่วนหนึ่ง จะว่าคนไทยผิดที่ไม่ขายของให้กับเขมรก็ผิด แต่เราคนเขมรเราก็ไม่ควรที่จะนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเพื่อที่จะทำให้เรื่องมันยิ่งแย่ไปกว่านี้ ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าทำไมถึงต้องเดินทางมาที่ประเทศไทย ทุกคนรู้ว่าทำงานที่ประเทศไทยนั้นมันได้เงินเยอะกว่าที่กัมพูชา ไม่ใช่ว่าเราอยากจะมาที่นี่แต่เราจำเป็นต้องมาเพราะหากอยู่ที่กัมพูชาก็มีแต่จะอดตายก่อนมาเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องโดนพวกเขาดูถูกแต่สิ่งที่เราต้องการคือเงินถ้าเราเก็บเงินได้สักก้อนเราก็คงจะกลับ หวังว่าคนเขมรและคนไทยทุกคนจะเข้าใจณจุดนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสมัยก่อนเขมรเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงส่งทั่วโลกเรียกว่าเขมรเอ็มไพร์ แต่ด้วยเหตุการณ์เวลาทำให้เขมรของเรานั้นต้องตกต่ำทำให้ประเทศไทยนั้นดูถูกเห็นแบบนี้รู้สึกเศร้าใจมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสมองของคนไทยบางคนก็คิดได้แค่นี้เขาก็ไม่ใช่คนรวยอะไรดูก็รู้ถ้าเขารวยเขาคงไม่มาปิ้งหมูปิ้งขายตามข้างทางแบบนี้แล้วเป้าหมายหลักที่มักจะอุดหนุนเขาก็คือแรงงานต่างด้าวแบบเรานี่แหละแต่เขาได้เลือกที่จะไม่ขายคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขากำลังหาเรื่องทำให้ร้านของเขานั้นเจ๊งถ้าไม่มีแรงงานเขมรแล้วเขาจะขายใครอ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับฟังจากคอมเมนต์ของคนเขมรแล้วเนี่ยสรุปง่ายๆเลยนะแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พวกเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นมหาอำนาจของโลกนะครับจะไปไหนยังไงก็ต้องเป็นคนสำคัญไก่แค่โดนเจ้าของร้านหมูปิ้งไม่ขายหมูปิ้งให้แค่นี้ถึงกับดิ้นกันพล่านซึ่งเอาตรงๆนะครับจริงๆเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลยนะแต่สำหรับคนเขมรเนี่ยโอ้โหใส่ใจมากๆกับเรื่องนี้นะครับแสดงว่าพวกเขาเนี่ยไม่ชอบให้คนไทยเนี่ยไปดูถูกเขาจริงๆถ้าไม่ชอบเนี่ยทำไมถึงชอบทำตัวเองให้ดูเป็นตัวตลกอย่างนั้นล่ะครับมีหลายๆเรื่องที่นะก็ไม่เข้าใจคนเขมรเหมือนกันนะว่าจะไปทำทำไมอย่างเช่นล่าสุดนะครับเมื่อวานฮุนเซนบอกเองนะครับว่ายินดีที่จะปรับฐานที่ตั้งของทหารที่อยู่บริเวณช่องบกแล้วก็จะกลบบริเวณคูเลตนั้นให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมส่วนทหารเนี่ยก็จะถอยออกไปจากพื้นที่ช่องบกอย่างต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเป็นที่เรียบร้อยแต่พอมาวันนี้ดันบอกว่าที่ออกมาจากช่องบกเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าถอยนะครับเป็นเพียงแค่การปรับฐานที่ตั้งแล้วก็การปรับฐานที่นอนซะอย่างนั้นเอาตรงๆมันก็แค่เลี่ยงบาลีนะเพราะความหมายมันก็คือถอยนั่นแหละถอยก็คือถอยจะมาบอกว่าปรับฐานที่ตั้งทำไมถ้าปรับฐานที่ตั้งมันก็ต้องไม่ถอยสิอันนี้ถอยไปแล้วจะมาบอกว่าปรับฐานที่ตั้งกันอีกทำไม แล้วประเด็นไอ้เรื่องที่จะไปฟ้องศาลโลกเนี่ยพวกเขาก็จะเดินหน้าต่อนะครับซึ่งแน่นอนประเทศไทยก็คงจะไม่มีการส่งตัวแทนไปเจรจาในเวทีศาลโลกอยู่แล้ว ยังไงเนี่ยประเทศไทยก็ยืนยันที่จะเจรจาในกรอบของ เจ บี ซี หรือว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เหมือนเดิมนะครับซึ่งมันก็เป็นกรอบที่ทั้งสองประเทศเนี่ยตกลงกันไว้ตั้งนานแล้ว อยู่ๆวันดีคืนดีจะไม่คุยในกรอบนี้แต่จะไปคุยกับศาลโลกซะอย่างนั้นซึ่งเอาตรงๆนะครับถ้าศาลโลกเขาเห็นว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยมีข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือว่า เจ บี ซี อยู่แล้ว ศาลโลกเขาก็จะไล่ให้กลับมาตกลงกันอยู่ดีนะครับเพราะมันเป็นการละเมิดข้อตกลงของทั้งสองประเทศ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง อยากกินหมูปิ้งกันไหมยังไงอย่างที่บอกนะครับถ้าหากใครที่อยู่ใกล้ๆกับร้านหมูปิ้งร้านนี้ก็รบกวนสนับสนุนร้านน้าแกหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ